หมิงหมิงมาแล้วจ้า
เด็กๆ เมื่อกี้อ่ะเราเดินมา เราไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเหรอ พี่หมิงตันหยงเมื่อกี้อ่ะแม่ได้ยินเสียงเหมือนเสียงเดินเลยนะ
หรือว่าจะเป็นเสียงของมือผี
จริงดิ ว่าแต่ว่าตอนนี้เราอ่ะออกมากินข้าวกันแล้วทีนี้อ่ะเมื่อกี้ตอนที่เราเดินมาพี่หมิงหมิงหมิงอ่ะได้ยินเสียงเหมือนกับมีคนเดินหรือเปล่า ใช่ไหมตันหยงล่ะได้ยินเหมือนกันไหมลูก ไม่ได้ยินหรอแสดงว่าตันหยงอ่ะ ดูโทรศัพท์เยอะดูเสียงดังหูตันหยงก็เลยไม่ได้ยินใช่ไหมพี่หมิงตันหยงใช่หรือเปล่าใช่ไหม
อันหยงอาจจะกินเบาๆจ้า
หรอ แล้วตอนนี้เด็กๆอ่ะพากันทำอะไรอยู่กินอะไรกันอยู่อ่ะลูก
โอ้หนูค่อยๆได้ยินเสียงแล้ว
ฮะตันหยงได้ยินเสียงแล้วหรอลูก
เสียงเหมือนก๊อกก๊อกแบบ
อุ้ย หรอเหมือนเสียงเดินใช่ไหมเดินเหมือนแบบนี้ไหม ใช่ไหมพี่หมิงแม่ก็ได้ยินเหมือนกันตอนเนี้ยเหมือนเขาเดินมาใกล้เราแล้วอ่ะพี่หมิงจริงๆพี่หมิงแม่เห็นจริงๆด้วยตอนเนี้ยมือผีมันกำลังเดินมาเลยอ่ะพี่หมิงพี่หมิงเอาขาขึ้นเร็วๆลูก ว่าเขาอ่ะจะตามอะไรกันนักกันหนาเนาะพี่หมิงขนาดเราเข้ามากินข้าวอ่ะเขาก็ยังตามเราเลยใช่ไหมถ้างั้นอ่ะเด็กๆอ่ะต้องรีบแล้วนะ โอเคไหมเราอ่ะต้องรีบออกไปจากตรงนี้แล้วพี่หมิงตอนนี้ไม่ได้แล้วอ่ะเราอ่ะต้องรีบหนีออกจากตรงนี้แล้วไปตันหยงพร้อมหรือยังลูกไป ถ้างั้นอ่ะไปกันเลยไป
มาแอบตรงนี้ดีกว่า
ไปตันหยงเดี๋ยวเร็วหนูยังจะมาดูของเล่นอยู่ ไหนละตอนนี้ อุ้ยอันเนี้ยมันใช่หมูเด้งหรือเปล่าเนี่ยตันหยง
ไม่ใช่
เอาวางไว้ข้างล่างเลยเนี่ยเอาวางไว้ข้างล่างเลยลูกไปพี่หมิงตันหยงเราไปหาที่แอบกันก่อนดีกว่าไปเร็วๆลูก
นี่กัน
ไปเร็วไปเร็ว
แม่เราไปแอบตรงอื่นดีกว่า
ไปถ้างานพี่หมิงไปเลย ตันหยงเร็วๆ แอบได้หรือยังตอนนี้เขาตามเรามาใหญ่เลยนะพี่หมิงไหนตันหยง
น่าแอบตรงนี้จะไม่รอด
เร็วๆเร็วๆ ไปแอบตรงไหนกันเราไปแอบตรง
ตรงนั้นจะไม่รอดนะ
ใช่ไหมถ้างั้นอ่ะตรงไหนที่หนูคิดว่ามันรอดอ่ะเราอ่ะไปแอบเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมตรงไหนตรงไหน
เรามาแอบกันตรงนี้
อ่ะมาเร็วๆลูกมาตันหยงมาตันหยงพี่หมิงนี่ตรงนี้ดีกว่าพี่หมิงนั่งลงนั่งลง เรามาแอบดูซิว่าตอนนี้มือหนูยังได้ยินเสียงมือผีอยู่หรือเปล่าลูก ไม่ได้ยินหรอ เอ้า
หรือว่า
อันเนี้ย หรือว่า
มันจะอยู่ข้างหลังเรา
ใช่หรอ เอ้ย จริงๆด้วยตันหยงพี่หมิงตอนเนี้ยมือผีตามมาอีกแล้วดูสิ แม่รู้แล้วว่าเราอ่ะจะไปแอบที่ไหนเราไป DIY กันไหมพี่หมิงเพราะตรงนั้นน่ะมันมีไดโนเสาร์เยอะแยะเลยนะเผื่อมือผีมันจะกลัวไดโนเสาร์บ้างพี่หมิงตันหยงเงียบๆตอนนี้มือผีมันตามเรามาอีกแล้วพวกหนูไม่ได้ยินเสียงหรอ
โอเค มาคราวนี้ไป
ใช่ตันหยงตอนนี้มือผีเดินมาข้างหลังเราอ่ะ
ไปเลย
เราต้องวิ่งหนีแล้ว
เราก็ออกแล้วนะ
พี่หมิงมือผีมันตามเราไม่หยุดเลยอ่ะตันหยงมือผียังตามเราไม่หยุดเลยถ้างั้นอ่ะเรามีวิธีอื่นที่จะเอาตัวรอดจาก
ผิดโซนอื่นหาอะไรแอบ
หาอะไรแอบไหน หาอะไรแอบอ่ะพี่หมิง
เราทำเป็นหุ่น
เราทำเป็นหุ่น เฮ้ยพี่หมิงจะยืนตัวตรงนี่หรอไหนยืนตัวตรงแบบนี้นี่หรอเหมือนหุ่นนี่หรอลูกไหนตันหยงล่ะมีวิธีไหนบ้างอุ้ย เหมือนหุ่นจริงๆด้วย มือผีเดินมาอยู่เลยอะ ถ้างั้นน่ะมีวิธีอื่นหรือเปล่าพี่หมิง มีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ไหม
เราทำเป็นหุ่นสติกเกอร์ไหม
หุ่นสติกเกอร์ไม่ได้
ก็คือเราก็ถือสติกเกอร์ไงว่าตรงนี้ให้ซื้อ
ใช่หรอมันจะได้ผลจริงๆหรอพี่หมิงหรือว่า เราอะต้องเรียกโกโกวาหรือเปล่า ฮะพี่หมิง พี่หมิงถ้างั้นอ่ะแม่ว่าเราเรียกโกโกวาจะไม่ดีกว่าหรอ
โกโกวา โกวาช่วยด้วยมือผีตามมาวะ
พี่หมิงโกโกวาเดินมาแล้วดูสิเขาเดินตรงมาหาเราเลยอ่ะพี่หมิงตันหยงเมื่อกี้โกโกวาเดินมาใช่ไหมตอนที่พี่หมิงเรียกอ่ะแล้วทีนี้ตอนนี้มือผีก็หายไปเลยอ่ะเด็กๆแล้วทีนี้ ตอนนี้แม่ว่าเรากลับบ้านกันก่อนดีไหมพี่หมิง
ถ้างั้นเรากลับกันดีกว่าป่ะ
ไปไปไป ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามช่องอาหมิงหมิงทีวีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องอาหมิงหมิงทีวีด้วยค่ะเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะคะอุ้ย อุ้ย บ๊ายบาย